สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามา พูดถึง topic ที่มีความน่าสนใจอีก topic หนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ความรู้ความสามารถเท่าที่มีแล้วก็สรุป ง่ายๆนะครับเพื่อที่จะ ให้ ท่านสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับเอาไปใช้ในการลงทุนได้นะได้ได้จริงเลยนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมความรู้ที่เรามีอยู่ในการลงทุนนะท่านใดที่ไม่เคยดูกราฟนะท่านใดที่เพิ่งจะเรียนรู้เรื่องกราฟเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับแต่ท่านใดที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากจะแสดงความเห็นหรือว่าเพิ่มความเห็น เพื่อที่จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยผมก็ยินดีมากเลยนะครับยินดีมากเลยนะครับงั้นก็มาดูกันว่า มีอะไรที่จะได้นำเสนอกันบ้างนะครับ ผมเริ่มอย่างนี้เลยครับนะฮะกราฟที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือกราฟแท่งเทียนนะ นะกราฟแท่งเทียนก็เป็นกราฟที่ผมเนี่ยใช้ ในการเทรดนะฮะหุ้นเป็นประจำนะฮะ ซึ่งแท่งเทียนที่ ที่ ปรากฏอยู่ในชาร์ตเนี่ยนะครับมัน มันมีความหมายนะฮะมันมีความหมายแล้วก็บางครั้งเราดูเราก็ไม่รู้จะดูยังไงนะเห็นมันขึ้นขึ้นลงลงแดงแดงเขียวเขียวเนี่ยบางทีเรา ใช้ความรู้วันนี้เอาไป ปรับใช้ได้เลยแล้วก็ผมจะลองเอา ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ในกราฟจริงเลยในท้ายในในท้าย วันวันนี้ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ คือแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนเนี่ยครับมันมีอยู่สี่องค์ประกอบนะฮะ นะหนึ่งคือราคาปิด นะราคาปิดราคาเปิดนะครับนะฮะนะ สามก็คือจุดสูงสุดแล้วก็สี่ก็คือจุดต่ำสุดมีอยู่สี่องค์ประกอบนี่แหละครับบางแท่งเทียนมันอาจจะไม่มีไส้เอ่อโทษมันอาจจะไม่มีแขน ตรงนี้นะนะมันจะมีแค่ตัวตัวไส้มันก็คือตัว body มันอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าราคาปิด หรือว่าราคาเปิดเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้ครับนะแต่ว่าโดยโดยทั่วไปก็จะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับแท่งสีเขียวนะถ้ากราฟออกมาเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยมันก็บอกว่าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดฉะนั้นราคาเปิดจะอยู่ด้านล่างนะถ้าสมาชิกราคาปิดจะอยู่ด้านบนนะครับจุดสูงสุดก็คือจุด ราคาที่ไฮสุดนะก็วันนั้นก็จะเป็นแขนไปแต่ถ้าถ้าเป็นแขนไปแสดงว่าราคาปิดของมันเนี่ยต่ำกว่าจุดสูงสุด นะ แต่ถ้าเป็นราคาปิดกับราคาที่เป็นจุดสูงสุดเป็นจุดเดียวกันเนี่ยเราจะไม่เห็นแขนในเข้าใจง่ายๆนะครับนะเช่นเดียวกับราคาปิด ถ้าถ้าถ้าราคาปิดมัน ต่ำกว่านะครับราคาเปิดแท่งที่ได้จะเป็นแท่งสีแดงนะฮะจุดต่ำสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเดียวกันกับราคาปิดก็ได้นะครับเราก็จะไม่เห็นแขนออกมานะอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มัน บอกถึงแรงซื้อแรงขายได้ นะไอ้กราฟพวกนี้นะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยบอกซื้อบอกถึงแรงซื้อแรงขายได้ นะ แรงซื้อมากกว่าแรงขายเนี่ยเราสังเกตยังไงให้เราขีด นะให้เรา ขีดแบ่งแท่งเทียนที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสาม สามช่องนะครับนะแบ่งเป็นสามช่องนะ สามช่องนี้ยังไงฮะเราดูที่ราคาปิดนะ นะอันนี้ถ้าเป็นเขียวเนี่ยคือราคาปิดมันสูงกว่าราคาเปิด ถูกไหมครับราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดแท่งสีแดงคือราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด นะอันนี้เข้าใจง่ายๆก่อนถ้าแรงซื้อมากกว่าแรงขายเนี่ย นะราคาปิดของเขาเนี่ยนะฮะราคาปิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่องที่หนึ่ง จะอยู่ในช่องที่หนึ่งนะในเส้นสมมุติที่เราที่เราลากไปนะครับแต่ถ้า นะแรงขายมันมากกว่าแรงซื้อราคาปิดของเขาจะอยู่ในช่องที่สาม นะของเส้นสมมุติที่เราลากไว้นะครับ ถ้าแรงขายกับแรงซื้อเท่าเท่ากันนะลักษณะคือเท่าเท่ากันใกล้เคียงกันราคาปิดของเขาจะเป็นไงฮะอยู่ในช่องที่สองนี่ก็เข้าใจง่ายๆเลยนะครับนะไอ้กราฟประเภทที่ว่ามัน มีลักษณะที่ เป็นลักษณะเฉพาะเนี่ยถ้าอยากเราเราเห็นกราฟแบบนี้นะบางทีไส้มันอาจจะเล็กกว่านี้ได้เขาเรียกโดจินะถ้าเราเคยเห็นหรือเป็นลักษณะของ hammer นะหรือเป็นลักษณะของ hanging man อะไรพวกนี้นะซึ่งผมก็เรียนให้ทราบว่าการบอก แรงซื้อแรงขายพวกนี้มันก็อาจจะไปใช้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะตรงนี้ก็เราก็ทำกันง่ายๆได้เราดูเองได้ครับเราก็ขีดเส้นสมมุติไปแล้วก็เราก็ดูซิว่า ราคาปิดของเขาเนี่ยอยู่ในช่องไหนในตารางที่เราขีดนะฮะช่องที่หนึ่งช่องที่สองหรือช่องที่สามนะครับช่องที่หนึ่งก็คืออยู่ด้านบนนั่นแหละครับ นะก็คือราคาปิดของเขาเนี่ยอยู่ด้านบนในช่องที่หนึ่งก็แรงซื้อจะเยอะแต่แต่ถ้าอยู่ช่องที่สามก็เป็น แรงขายจะเยอะแต่ถ้าอยู่ที่ช่องที่สองเนี่ยนะราคาปิดนะครับก็จะเป็นลักษณะที่แรงขายกับแรงซื้อมันเท่าๆกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือว่า แท่งเทียนมันบอกแนวโน้มราคาว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือเป็นลักษณะของไซด์เวย์ได้นะครับขาขึ้นเนี่ย จุดสังเกตก็คือว่า จุด low ของเขาเนี่ยจะยกขึ้นเขาเรียกว่ายก low นะยก low มันอาจจะมีแท่งสีแดงมาแซมก็ได้แต่ว่ายก low ขึ้นนะและทำ high ใหม่ ยก low ทำ high ยก low ทำ high เป็นลักษณะพวกนี้ครับก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เป็นลักษณะของกราฟขาขึ้นตรงกันข้ามนะฮะถ้ามันทำ low ใหม่เรื่อยๆทำ low ใหม่เรื่อยๆทำ low ใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของกราฟที่เป็นขาลงนะฮะทำ low ใหม่และไม่ทำ high นะฮะก็คือลักษณะของ high เขาเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆนะจุดสูงสุดของวันต่ำลงเรื่อยๆนะนะดังนั้นเนี่ยกราฟแท่งเทียนมันอาจจะมี ตัว body กับมีตัวแขนขึ้นมานะซึ่งนักลงทุนให้เอาที่ราคาปิดนะให้เอาที่ตัว body มันเราไม่เอาแขนนะไม่เอาแขนไปทำแบบนี้นะเราเอาที่ตัว body มันขีดเวลาเราจะดูว่ามันจะ ราคามันจะขึ้นจะลงหรือต่างๆหรือกราฟเราเอาไปวัดเนี่ยเราจะไม่เอาแขนเราจะเอาตัว body อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นกราฟที่เป็น sideway เนี่ยก็จะเขียวบ้างแดงบ้างเขียวบ้างแดงบ้างไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่ามีลักษณะแนวโน้มอะไรนะครับนั้นก็เราก็จะเจอในกราฟทุกวันอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ตัวหนึ่งก็คือว่ามันจะบอกเขาเรียกว่าเป็นจุดกลับตัว นะเป็นจุดเป็น จุดกลับตัวได้นะจุดกลับตัวเช่นจุดกลับตัว ในในกราฟที่เป็นขาขึ้นจุดกลับตัวของเขาก็คือกราฟที่เป็นขาลง นะกราฟที่เป็นขาลงเช่น แท่งเทียนมันทำ high เป็นลักษณะที่เป็นขาขึ้นอยู่ดีๆแล้วเกิดแท่งสีแดงแท่งหนึ่งนะครับนะก็ยังเป็นทำ high ทำ low ยกขึ้นนะครับแต่ว่าแท่งเทียนถัดไปเป็นไงฮะ แท่งเทียนถัดไปมัน มันมันไม่ทำ high แล้วแต่มันทำ low นะอันนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะให้เราสงสัยว่านะครับสงสัยว่าใส่เครื่องหมายคำถามเนี่ยนะ มันจะเป็นกราฟกลับตัวพลิกตัวเป็นขาลงนะฮะนั้นถ้านักลงทุนที่เป็นทางเทคนิคถ้าเจอแบบนี้นะท่านก็ส่วนใหญ่เขาจะขายทิ้งหรือในอีกกรณีหนึ่ง กราฟที่เป็นขาลงอยู่เดิมนะครับนะลงอยู่เดิมเนี่ยแล้วแท่งสุดท้ายเป็นสีเขียว นะแท่งสุดท้ายเป็นสีเขียวแล้วแท่งถัดไปเป็นสีเขียวที่ทำยก โลขึ้นนะครับแล้วทำไฮใหม่นะลักษณะอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น พลิกตัวเป็นขาขึ้นได้นะนั้นนักลงทุนทางเทคนิคเจอแบบนี้เขาก็จะซื้อ นะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้ครับท่านสมาชิกครับ นะ อีกตัวหนึ่งที่เราเจอประจำแล้วก็ผมว่านักลงทุนหลายท่านก็จะได้ยินว่าคำว่าโดจิเนี่ยโดจิ โดจิมันหมายถึงราคาเปิดกับราคาปิดมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันหรือใกล้เคียงกันก็คืออยู่ช่องที่สองจำได้ไหมฮะอยู่ช่องที่สองของ การอ่านกราฟแท่งเทียนเมื่อกี้ที่ผมได้แสดงให้ท่านสมาชิกเห็นนะฮะมันมันใกล้เคียงกันอันนี้บ่งบอกว่าเทรนด์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เทรนด์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้นหรืออาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงโดจิเนี่ยอาจจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะฮะนะสีแดงหรือสีเขียวก็ได้ ไม่ได้มี นัยยะต่างกันนะอย่างเช่นอย่างนี้ฮะ กราฟอย่างเงี้ย นะเป็นกราฟที่ตรงนี้เป็น sideway นะฮะ sideway มาเรื่อยๆแล้วเกิด doji ตรงนี้นะฮะแล้วกราฟจาก doji ตรงนี้แล้วเกิดแท่งเทียนสีแดงแล้วยาวเลยครับวิ่งลงนะ พอวิ่งลงเสร็จมีทำฐานนิดหน่อยตรงนี้แล้วก็เกิด doji เห็นไหมฮะ doji อย่างนี้ปุ๊บก็กลายเป็นขาขึ้นมายาวเลย กลายเป็นขาขึ้นมายาวนะยาว นะจนจนจนกันจนจน ถึงจุดหนึ่งก็กลับเป็นขาลงนะกลับเป็นขาลงเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจะมีต่อไปว่า ท่านจะท่านจะเจอ ศัพท์ที่เป็นลักษณะแท่งเทียนพิเศษ ซึ่งเราจะจำเป็น trick เอาไปใช้ได้นะครับ โดจิเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นขาลงนะครับนะก็ดูไว้ว่าโดจิก็มีความหมายนะอันนี้ก็โดจิเห็นไหมฮะ โดจิขึ้นปึ๊บก็คือเกิดกลายเป็นขาขึ้น มันจะเป็นสัญญาณสั้นๆนะฮะ เป็นสัญญาณสั้นๆ แล้วก็เป็นจุดที่นักลงทุนทางเทคนิคเขาอาจจะใช้ เมื่อเห็นสัญญาณแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะซื้อหรือจะจะขายได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น engulfing pattern engulfing pattern แปลว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกลืนกิน มันกลืนกินคำว่ากลืนกินก็คือแท่งเทียนถัดไป นะแท่งเทียนถัดไปเนี่ยมันจะเกินครึ่งหนึ่งแล้วมันเป็นชนิดที่ตรงกันข้าม นะอย่างเช่นแท่งเทียนที่เป็นลักษณะสีแดงมาก่อนนะแล้วก็เกิดแท่งเทียนสีเขียว ซึ่งขนาดแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยขนาด body มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นกระทิงกินหมีนะกระทิงกินหมีก็คือว่ากราฟลักษณะที่เป็นแบบนี้สัญญาณแบบนี้คือการจะพลิกตัวเป็นขาขึ้นนะนักลงทุนทางเทคนิคเขาเห็นอย่างนี้เขาก็จะซื้อเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็น bullish engulfing นะฮะแต่ตรงกันข้ามอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น bearish engulfing bearish engulfing ก็คือหมีกินกระทิง หมีกินกระทิงก็คือว่า กราฟเนี่ยจะพลิกเป็นขาลงนะฮะก็คือแท่งเทียนจากเดิมเนี่ยที่เป็นขาขึ้นอยู่เก่าเนี่ยนะครับเกิดแท่งเทียนสีแดงยาวที่มี body เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แท่งเทียนที่อยู่ก่อนหน้านะครับนะอันนี้คือลักษณะของสัญญาณขายครับสัญญาณขาย อันนี้ก็ต้องระวังถ้าเจอแบบนี้นะครับ อีกสองตัวที่จะพูดถึงคือ hammer นะ hammer นะ hammer ก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็ค้อนนี่แหละครับนะค้อนเนี่ยถ้านักลงทุนจำได้เนี่ยค้อนมันจะมีทั้งแดงทั้งเขียวนะ ลักษณะของค้อนเนี่ย คือมันจะบอกว่าเป็นจุดกลับตัวที่เป็นขาขึ้นนะ ในกราฟที่เป็นขาลงมาอย่างเงี้ยนะกราฟที่เป็นขาลงมาอย่างเงี้ย แล้วเจอสัญญาณค้อนแบบเนี้ยคือมันมีแรงขายมาแล้วมันมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปนะอันนี้คือการลักษณะที่ว่าเป็น hammer ซึ่งบ่งบอกว่าทางเทคนิคนะอาจจะ แท่งเทียนก็ต่อไปจะเป็นลักษณะของขาขึ้นได้นะนะส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็จะ confirm ด้วยแท่งเทียนสีเขียวสักหนึ่งแท่งที่ทำ high ใหม่ยก low ขึ้นก็จะซื้อตามได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นลักษณะของกราฟที่เป็นขาขึ้นอยู่เก่าแล้วเกิด แล้วเกิดแท่งเทียนสีแดงที่เป็นคล้ายๆค้อนตัวนี้นะครับนะนะเขาเรียกว่าเป็น hanging man นะลักษณะของ hanging man ก็คือรูปรูปคนแขวนคอนะฮะอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่ามันจะเป็นจุดกลับตัวเป็นขาลงนะซึ่ง hanging man อาจจะเป็นเขียวหรือแดงก็ได้แต่เจอสัญญาณแบบนี้นะฮะในกราฟที่เป็นขาขึ้นเนี่ย เจอ hanging man ก็ขายนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะ confirm ด้วยหนึ่งแท่งเทียนสีแดงนะเราก็จะ ขายเป็นกราฟลักษณะสัญญาณขายชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็เอาไปใช้ได้เลยครับท่านสมาชิก นะผมลองให้ดูกราฟทางเทคนิคเพื่อที่จะดูว่าเออเราจะอ่านแบบไหนบ้างนะอย่างอย่างนี้ผมอ่านให้ ดูแลลักษณะของ doji นะฮะเห็นไหมฮะ doji ถ้าเจอ doji อย่างเงี้ยนะครับกราฟ confirm มาเป็นสีแดงถัดวันถัดไปเนี่ยแท่งเทียนมันจะลงค่อนข้างรุนแรงนะก็เราก็จะขายตั้งแต่แท่งเทียนเนี้ยหรือว่าเห็น doji ก็ขายได้เลยอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นักลงทุนที่ไม่ได้ลงทุนแบบ real time ดูกราฟตลอดเวลาเนี่ยเราจะไม่เห็น doji วันนั้นหรอกครับมันก็จะเจออีกหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วเงี้ยครับแต่ว่าวันถัดไปถ้ามี มี แท่งแดงสีแดงมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขายทิ้งนะครับเช่นเดียวกันกับกราฟที่เป็นขาลงแล้วเกิด doji นะฮะถ้าเป็นลักษณะพวกนี้ confirm ด้วยแท่งเทียนสีเขียวอีกสักหนึ่งแท่งเทียนก็จะ confirm กราฟเป็นขาขึ้นนะครับลักษณะกราฟขาขึ้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบมันจะยก low นะฮะแล้วทำ high ใหม่ไปเรื่อยๆก็เป็นกราฟขาขึ้น แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเป็นกราฟขาขึ้นอยู่ดีๆแล้วเราเจอ hanging man hanging man จะเขียวจะแดงก็ได้นะ hanging man เนี่ยมันก็จะกลายเป็นขาลงนะเป็นระยะสั้นๆหรือเราเจอถ้าตรงปลายตรงนี้นะอย่างอย่างเงี้ยเขาเรียก doji นะแต่ว่าไส้ตัว body มันจะโตนิดนึงนะก็ก็ใกล้เคียงก็ขึ้นเป็นขาขึ้นนะขึ้นไปขาขึ้นเสร็จปุ๊บเราไปเจอ doji อีกก็ลงอย่างเงี้ยสัญญาณอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆกันหรือเป็นลักษณะของ อ่ากราฟเป็นขาขึ้นตัวเนี้ย hammer เห็นไหมฮะเป็นค้อนตรงเนี้ยเจอค้อนตรงเนี้ยปุ๊บกราฟก็เป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยที่ผมสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยก็เป็นลักษณะของกราฟที่มันเป็นแท่งเทียนที่เป็นลักษณะของ sideway นะครับหรือ hanging man เอ่อโทษ doji ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะถ้าเราเจอแบบเนี้ยปุ๊บแท่งเทียนสีแดง confirm เสร็จเราขายเลย ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับ คือเราพอดูได้แต่ว่าการใช้กราฟแท่งเทียน ส่วนใหญ่เราก็ไม่ใช้เดี่ยวๆนะฮะเราก็ใช้ร่วมกับ indicator นะครับใช้ร่วมกับ indicator บางท่านก็อาจจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับบางบางท่านก็อาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ ความชำนาญของแต่ละท่านแต่ว่าผมแนะนำว่าเราดูแท่งเราดูกราฟอะไรไปให้ให้เราดูแบบเดียวนั่นแหละดูจนชำนาญดูจนลึกซึ้งนะครับแล้วมันจะใช้ได้ประโยชน์ อย่างไม่มีปัญหาอย่างผมก็จะใช้แท่งเทียนใช้เส้นค่าเฉลี่ยประจำนะฮะแล้วก็ดูแนวโน้มดูอะไรต่างๆมาตลอดก็ใช้ได้ผลค่อนข้างดีนะบางท่านก็อาจจะไปใช้กราฟที่ ลักษณะที่อาจจะ มีความซับซ้อนมากกว่านั้นก็ท้ายที่สุดก็ผมคิดว่า ผลก็คงจะใกล้เคียงกันแต่ว่า เราก็ไม่ใช่นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนทางเทคนิค เลยนะฮะผมผมจะใช้กราฟเป็นตัวตัดสินใจที่จะซื้อหรือขายนะฮะแต่ว่าผมจะดูเรื่องของ fundamental ดูเรื่องของพื้นฐาน นะเป็นเป็นยืนพื้นเป็นหลักแล้วก็ใช้กราฟเป็นส่วนประกอบในการดูจุดซื้อจุดขายเท่านั้นเองนะแต่การมีความรู้เรื่องกราฟทางเทคนิคเนี่ยมันจะทำให้เราเอาตัวรอดได้นะครับเพราะบางทีเนี่ยสัญญาณอย่างเช่นกราฟตรงนี้เป็นกราฟ เป็นกราฟที่เป็นกราฟเซตเรานี่แหละเห็นไหมถ้าเจอ doji อย่างเงี้ยนะบางทีถ้านักลงทุนทางเทคนิคที่เขา ชำนาญเราเห็นอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ confirm แท่งแดงมาวันหนึ่งก็อาจจะขายทิ้งตั้งแต่นู้นก็สามารถรับต่ำๆตรงนี้ได้เป็นต้นนะผมยกตัวอย่างนะครับหรือนักลงทุนที่เขาเจอ doji ในตำแหน่งที่เป็นขาลงอย่างเงี้ยนะแล้ว confirm ด้วยแท่งสีเขียวเขาก็จะซื้อตามแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ นะ ก็ น่าจะพอสมควรนะครับแล้วก็ผมคิดว่านำเอาไปใช้ได้ อย่างดีเลยนะครับแล้วก็หากมีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนนะฮะท่านสมาชิกสามารถ inbox มาไว้ได้แล้วก็ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับท่านใดที่เก่งเรื่องกราฟอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ส่งข้อมูลแล้วก็ให้ทุกท่านได้อ่านนะฮะผมก็จะก็เป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็ต้องขอบขอบพระคุณเลยนะครับนะก็คงจะเอาไว้เท่านี้แล้วก็ สักประมาณสี่ทุ่มก็จะได้คุยเรื่องของจุดซื้อจุดขายอีกทีนะครับนะ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกนะครับสวัสดีครับ